สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็มีเจ้าไอตัว Tiger Toyota Tiger D4D นะครับ ตัวนี้เป็น D4D ปี 2001.2002 นะครับ เป็นเครื่องคอมมอนเรลแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบนะครับ เพราะว่าเป็นปีแรก ๆนะครับ ยังไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ ก็ คันนี้เล่มพร้อมนะครับนี่ครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ชุดโอนพร้อมแจ้งย้ายได้นะครับ แจ้งย้ายได้ทุกจังหวัดนะครับ ก็ เรามาดูในส่วนของภายในกันก่อนนะครับ วันนี้จะพาไปในเรื่องของ ลองขับแล้วก็ไปดูรอบนอกนะครับ ว่าจะเป็นสภาพยังไงบ้างนะครับ ก็ภายในนี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ไฟฟ้า คนขับขึ้นลงได้ปกตินะครับ แต่ว่าข้างคนขับยังมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจัดการแก้ไขนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ช่างเขาดูนะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็พวกเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้แอร์ใช้งานได้หมดนะครับ ครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองขับกันเลยนะครับว่า เครื่องช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาดูในเรื่องของ ภายนอก body ต่างๆนะครับคันนี้ นะครับเป็น รถที่ หลายๆคนก็มองหาอยู่นะครับสำหรับ Tiger D4D นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เป็นเครื่องคอมมอนเรลมีเทอร์โบนะครับ แต่ยังไม่มีอินเตอร์นะครับ นี่ครับก็ดูอัตราเร่ง นะครับ ไมค์ขึ้นปกตินะครับ ผมนึกว่าไมค์ไม่ขึ้นนะครับ ไมค์ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เหลือแค่ ชุดกระจกไฟฟ้าฝั่ง ข้างคนขับจะมีปัญหาอยู่นะครับ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะครับ นะครับ test ดูความเร็วนะครับ นี่เกียร์ 4นะครับ ก็ อัตราเร่งถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ไทเกอร์นะครับ ท่านใดหาใช้งานอยู่คันนี้ก็ ไมล์วิ่งไปอยู่ 274,921 กิโลนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกเยอะนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามมาได้นะครับ คันนี้นะครับ 119,000 บาทนะครับ คันนี้ 119,000 บาทนะครับ ก็เป็นราคาเงินสดนะครับ ส่วนสภาพภายนอกเรามาดูกันว่า สภาพต้องเก็บอะไรบ้างนะครับทำไมถึงต้อง 119,000 บาทนะครับ ครับก็ โอเคครับถึงที่หมายนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบนอกแล้วก็มาดูเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ให้เครื่องยนต์พักนิดนึงนะครับ เราดูเรื่องระบบน้ำนะครับ โอเคครับ ก็ภายนอกนะครับตัวนี้นะครับ ตำหนินี่ครับตำหนิก็จะมี เบาะขาดนิดนึงนะครับแต่ส่วน เบาะนั่งพิงอะไรทุกอย่างสวยนะครับเดี๋ยวจะมีนิดเดียวนะครับสำหรับเบาะนะครับ ก็ นะครับ ดูในเรื่องของ body ด้านนอกนะครับฝั่งนี้โอเคนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็น รอยบุบนิดนึงนะครับนี่ครับ รอยเบียดนิดนึงนะครับก็มีบุบลักยิ้มนะครับ นี่นะครับผมจะพยายามให้เห็นนะครับว่าเป็นลักยิ้มนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายเดิมนะครับ มีโลโก้ตัว E อันนี้น้องแกะไปแล้วนะครับมันจะเปื่อยนะครับ D4D นะครับ ดูท้ายเม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้างนะครับ เม็ดอาร์คนี่เลยครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสวยๆเลยนะครับแม็กเลนงไลเนอร์เนี่ยสภาพค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไล่ดูนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับรถกระบะยังสภาพ เต็มๆนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่ผุนะครับจะเป็นสีแดงๆในเรื่องของ ดินนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับ ก็คันนี้ไม่เคยใส่คอกมานะครับก็ไม่มีรอยเจาะน็อตนะครับเป็นแม็กไลเนอร์ที่มากับรถเลยนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับมีริ้วรอยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นริ้วรอยเบียดนะครับ ริ้วรอยเบียดแล้วก็จะมีสีร่อนนะครับ เนี่ยตรวจจะตรงแชสซีดูได้เลยครับสภาพแชสซีไม่ผุไม่ดามนะครับใต้ท้องสวย นะครับ ก็ ฝั่งนี้นะครับดู ในส่วนของ ซับในนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับเดิมๆนะครับ คันนี้รับรองเลยครับไม่จมน้ำนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับ ฝั่งนี้ ผมฝั่งที่ผมแจ้งนะครับก็คือไฟฟ้าฝั่งนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวจัดการแก้ไขนะครับ ก็ฝั่งนี้ ก็จะมีเล็กน้อยอีกนะครับเป็นรอยเบียดนะครับนิดนึงนะครับภาษีคันนี้เต็มนะครับ64นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เต็มนะครับคือ64ปีหน้านะครับมกรา นะครับ ดู ฝั่งของคนขับบ้างนะครับ ฝั่งคนขับเม็ดอาร์คนะครับซับใน นี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับไม่เคยสาดสีเข้ามาด้านในนะครับ นี่ครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ก็ นะครับรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักไม่มี จมน้ำนะครับแต่ว่าจะมีได้เก็บงานนะครับ จะต้องได้เก็บงานยางหน้า ดีนะครับเต็มแม็กซีดนะครับ นี่ครับชิ้นหนึ่งนะครับฝากระโปรงจะซีดจางนะครับที่ต้องเก็บนะครับ ฝากระโปรงที่ต้องเก็บนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีการขันไม่มีขยับนะครับก็บ่งบอกได้เลยว่าไม่เคย ชนหน้าไม่เคยยกเครื่องนะครับเพราะว่าถ้ามีการยกเครื่องก็ต้อง ขันน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับนี่ครับฝาเดิมๆนะครับ โตโยต้านะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ครับ ดูเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ นะครับ เลขครบนะครับแต่ว่าจะมีแตกมานิดนึงนะครับ ช่วงถึงกระจังหน้านิดนึงนะครับแต่เลขยังอยู่ครบนะครับ ครับไล่ดูได้เลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่นะครับเม็ดอาร์คอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีรอยขันนะครับ ครับดูเพจคันนี้นะครับเพจ นะครับรถโตโยต้าทุกคันจะต้องมีเพจนะครับ นี่ครับ ก็เป็นปลายปีนะครับปลายปี01นะครับก็จบเป็น02นะครับหรือว่า ปี 2001 จบ 2002นะครับก็ 44.45 นะครับผม นะครับ ก็ฟังเสียงเครื่องก็เป็นคอมมอนเรลนะครับ มีเทอร์โบนะครับแต่ไม่มีเตอร์แล้วก็ไม่มีฝาครอบนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเสียงเครื่องก็ถือว่า run ปกติดีนะครับนิ่งดีแอร์เย็นนะครับก็ เราดูเรื่อง กำลังอัดนะครับ นี่นะครับ กำลังอัดแล้วก็ หม้อน้ำนะครับ น้ำนิ่งดีอยู่นะครับน้ำปกตินะครับ จริงๆแล้วถ้าเรา ขับมาประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับ เราไม่สามารถเปิดหม้อน้ำได้เพราะว่าจะมีแรงดันนะครับสำหรับคันที่มีฝาสูบรั่วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาทสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 นะครับ เบอร์ 098 274 4279 หรือว่า ID 0944754441 นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับท่านใดสนใจมาลองขับได้นะครับที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ สนใจนะครับคันนี้ 119,000 บาทนะครับ ก็ ฝากด้วยครับคันนี้นะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับทางช่องนะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อมาครับขอบคุณครับ